นี่มาติดตามเรื่องของฟุตบอลกันบ้าง
บอลโลก
ถ้าเหลือคืนได้แล่เนี่ยเป็นกลุ่มบีนัดแรก
ครับอังกฤษ
อังกฤษ รองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ
อย่า
พบกับอิหร่านเบอร์หนึ่งของเอเชีย
ครับ
ปรากฏว่าอังกฤษเอาชนะไป หกสอง
อืม
แน่นอน ตอนนี้หลายคนคงติดตามเรื่องของฟุตบอลโลกแล้วก็อาจจะเกิดเรื่องของการเธอเชียร์อะไรฉันเชียร์อะไร
ใช่ อาจจะเกิดการพนันกันได้
บางคนอาจจะไม่คิด ใช่อาจจะได้แบบแบบเล่ถ่ายกันเฉยๆแต่จริงๆมันอาจจะเป็นการพนันก็ได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะเราต้องมาเฝ้าระวังเรื่องของการพนันออนไลน์ในช่วงฟุตบอลโลกกันนะคะ ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราค่ะพันตำรวจโทอดินันท์วงศ์มัดทองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่ตอนนี้อยู่ในสายกับพิราบคาบข่าวแล้วด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณสมบูรณ์คุณก้าวครับผม
ค่ะท่านสารวัตรค่ะตอนนี้ทางสภ.หาดใหญ่ของเรากับมาตรการป้องกันปราบปรามการลักลอบการเล่นพนันทายผลฟุตบอลในช่วงมหกรรมฟุตบอลโลกเนี่ยตอนนี้เรามีมาตรการยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ช่วงนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับณตอนนี้ก็เป็นช่วงมหกรรมฟุตบอลโลกนะครับก็สี่ปีครั้งนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ทางผบตรนะครับ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ได้มีนโยบายนะครับ สั่งการให้เจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับ ทั้งในและนอกเครื่องแบบในทุกหน่วยทุกพื้นที่เนี่ยออกตรวจตาสถานบริการสถานบันเทิงนะครับ โรงแรมร้านอาหารเครื่องดื่ม หรือรวมไปถึงร้านอินเทอร์เน็ตร้านเกมนะครับ หรือสถานที่อื่นๆนะครับ
ค่ะ
ที่ว่า เปิดรับให้ชมการแข่งขันฟุตบอลแบบถ่ายทอดสด นะครับ ก็เพื่อป้องกันปราบปรามสืบสวนจับกุมกรณีที่มีการลักลอบให้มีการทายผลพนันฟุตบอลนะครับ ขึ้นในช่วงเวลาช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ประกอบกับได้ประสานหน่วยงานข้างเคียงครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนด้วยนะครับ ในพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละพื้นที่นะครับ ก็เพื่อแสวงหาความร่วมมือในการแจ้งเบาะแสอะไรต่างๆนะครับ ที่มีการลักลอบเล่นลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอลครับผม
ค่ะ
ครับ ในเรื่องของรูปแบบการพนันนะครับ ตอนนี้โดยเฉพาะการการพนันออนไลน์เนี่ยเราเจอแบบไหนบ้างครับในสังคมปัจจุบัน
ก็ทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าสื่อสื่อโซเชียลเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากนะครับ
ค่ะ
อ่าก็โดยการจัดให้มีการพนันการจัดให้มีการพนันเหล่านี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของอ่าพวกเว็บดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆนะ
อืม
ครับ
ครับ หรือจะเป็น บางทีในคอมในมือถือเวลาเราเข้าเว็บต่างๆเนี่ยก็จะมีเป็น pop-up นะครับ เป็นตัวหนังสือวิ่งวิบ
อา
อ๋อ
วับนะฮะดึงดูดความสนใจนะครับวิบวับวิบวับต่างๆนะครับ ก็จะมีลักษณะแล้วก็ยังมีลักษณะของพวกลิงก์อะไรต่างๆนะครับ ลิงก์ที่สามารถกดเข้าไปได้ง่ายนะครับเชื่อมโยงเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์การพนัน
อืม
นะครับ แล้วก็อาจจะมีในรูปแบบของบางทีก็ส่งมาเป็นข้อความเลยทาง Facebook อ่า Messenger ส่วนตัวนะครับ Facebook ทาง ไลน์ หรือนะครับอื่นๆข้อความชวนเชื่ออะไรต่างๆอย่างเช่นว่า
ค่ะ
มาชวนเชื่ออาจจะมีการโพสต์ว่าเอ้ยผมได้เล่นการพนันทายผลฟุตบอลคู่นี้ได้เงินมาเยอะแยะอะไรประมาณนี้
อืมอืม
ครับ
นะครับ ก็
อืม
เหลือจาก จากหลักร้อยแทงหลักร้อยได้หลักพันหรือหลักหมื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นการชวนเชื่อเชิญชวนนะครับ
ค่ะ อืมอย่าง
ครับผมประมาณนี้ครับ
อย่างที่สารวัตรบอกเมื่อสักครู่ถ้าพูดถึง pop-up หลายคนอาจจะนึกไม่ออก ก็คือเหมือนเรากำลังอยู่หน้าเว็บตามปกติ
อ่า
ครับ
อยู่ๆก็มีข้อความแบบเด้งเตือนขึ้นมา
ใช่
ให้เราไป
อ่า
ทายผลฟุตบอลนู่นนี่นั่นขึ้นมานะครับ
เข้าไปเออ ใช่ ทีนี้ถ้าถามถึงความผิดที่จะเข้าข่ายการพนันที่จะสามารถดำเนินคดีได้
ใช่ครับ
จะเป็นความผิดในรูปแบบไหนบ้างคะ
เอ่ออย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับก็เมื่อเราเข้าไปในเว็บการพนันเหล่านี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบของการเล่นนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะมีทายผลสกอร์ใครชนะผลออกมาเท่าไหร่ใครได้แชมป์นะครับชนะสกอร์ห่างกันเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ที่สำคัญที่สำคัญเลยก็คือก็จะมีการวางเงินนะครับแล้วก็ได้
อืม
ครับ
รับเงินกลับคืนมาหรือว่าอาจจะโดนยึดไปถ้าเกิดทายผิดหรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มีการโอนเงินนะครับถ้าเป็นทางออนไลน์ก็จะมีการโอนเงินไปแล้วก็โอนเงินกลับมานะครับเหล่านี้ก็เข้าข่ายหมด
อื
นะครับที่มีการได้เสียครับผม
ม ค่ะ อันนี้เท่าที่สารวัตรพูดอาจจะเป็นในส่วนของผู้เล่น ถ้ารวมไปถึงผู้จัดล่ะคะ หรือว่าผู้ที่ชักชวน อันนี้จะมีความผิดด้วยไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับมีความผิดด้วยเช่นกันครับแล้วก็อาจจะหนักกว่าผู้เล่นด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จะมีการสืบสวนสอบสวนไปถึงอาจจะมีเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังของผู้ที่ลงงบประมาณในการให้มาเปิดสถานที่อะไรต่างๆนะครับก็จะอาจจะโดนเอาผิดด้วยครับผม
ครับ
อืม ถ้า ถ้า ถ้าถามถึงลักษณะความผิดของผู้จัดล่ะคะ จะร้ายแรงขนาดไหนคะสารวัตร
อ่าก็อัตราโทษนะครับก็ผู้จัดเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในขอบเขตของวงงบประมาณนะครับในการ
ค่ะ
ในอัตราเงินที่เขาเรียกว่าอัตราเงินที่อยู่ในการกระทำความผิดเนี่ยครับถ้าเกิดว่าห้าล้านบาทขึ้นไปนะครับตามกฎหมายเลยก็จะถูกดำเนินคดีตามพรบฟอกเงินตามมาด้วยนะครับก็อัตราโทษจะหนึ่งปีถึงสิบปีนะครับแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ก็ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทเลยครับผม
ครับ
ค่ะ
อย่างในตอนนี้เนี่ยพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือหลาย หลายสถานบริการต่างๆ ก็มีการเปิดฟุตบอลให้ชมนะครับ
อืม
พื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่นะครับ
อ่าก็ตามคำสั่งของท่านผบตรเลยนะครับก็ให้ทุกหน่วยลงพื้นที่นะครับเน้นย้ำกำชับแล้วก็ตรวจสอบนะครับร่วมกับหน่วยงานของหน่วยงานของภาครัฐอื่นๆนะครับก็อย่างเช่นฝ่ายปกครองอะไรต่างๆนะครับก็จะเข้าตรวจสอบตามสถานที่สุ่มเสี่ยงที่อาจจะลักลอบจัดให้มีการทายผลบอลโลกนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นที่ที่มีการถ่ายทอดสดนะครับ
ครับ
อ่าซึ่งก็สุ่มเสี่ยงนะครับก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงนะครับรวมถึงร้านอาหารร้านขายเครื่องดื่มร้านกลางคืนนะครับเพราะฟุตบอลก็จะถ่ายทอดกลางคืนซะส่วนมากรู้สึกปีนี้ก็จะจะไม่มีกลางวันนะฮะไม่เหมือนตอนจัดที่เกาหลีใต้ก็จะมีกลาง
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
วันบ้างนะครับแล้วก็สถานประกอบการสถานบริการต่างๆนะครับรวมไปถึงถ้าเกี่ยวกับเยาวชนก็จะเป็นพวกร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตทั่วไป นะครับก็เพราะเดี๋ยวนี้ก็ไม่จำเป็นว่าต้องนั่งดูในร้านอาหารนะครับหรือทีวีในมือถือก็ดูได้นะครับในคอมเล่นเกมไปดูไปก็ก็ยังได้นะ
ค่ะ อืม
อืม
ครับก็สถานที่เหล่านี้ก็หน่วยงานภาครัฐก็จะเข้าไปสุ่มตรวจสอบนะครับเน้นย้ำกำชับนะครับว่าอย่าให้มีนะครับ
ครับ
มีการเปิดทายผลอะไรต่างๆหรือไม่อย่างไรมีการจัดให้มีลักลอบการเล่นการพนันทายผลฟุตบอลโลกหรือไม่อย่างไรนะครับก็จะ
ครับ
สุ่มตรวจนะครับไปถึง ช่วงสิ้นสุดบอลโลกนะครับก็ประมาณ
ค่ะ
กลางๆค่อนๆไปทางปลายของธันวาเลยทีเดียวครับผม
ครับ
ก็จะจนมีการจบฟุตบอลโลกครับผม
อืม
ครับ สารวัตรครับในเรื่องของการตรวจตราตามร้านต่างๆเนี่ยครับ เพราะว่าคือถ้าดูจากตารางบอลตอนนี้มันมีช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวไปถึงช่วงตีสองตีสาม
อืม
อย่างนี้มันมีผลกับการเปิดปิดร้านไหมครับ เราต้องตรวจตรงนั้นไหม
อ่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันครับก็การเปิดปิดร้านก็ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารทั่วไปนะครับก็อ่าถ้าเป็นร้านอาหารอย่างเดียวเนี่ยก็จะได้ถึงเที่ยงคืนนะครับกรณีที่มีแบบก็ตามใบอนุญาตเลยครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าจำหน่ายสุราได้ถึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านที่ขายสุรานะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ร้านขายสุราก็จำหน่ายได้ตามใบอนุญาตก็คือเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนหรืออ่าถ้าเป็นสถานบริการเนี่ยได้รับอนุญาตถูกต้องก็จะตามใบอนุญาตครับบางร้านก็ตีหนึ่งตีสองก็ว่าไปครับก็คนละส่วนกันกับ
อืม
อย่างเช่นว่าถ่ายทอดสดถึงตีสามก็ร้านจะเปิดปิดตีสามนี่ก็ไม่ได้
อืม
ครับ
ครับ
เปิดเกินเวลานี่ก็ความผิดเรื่องหนึ่ง
อ่าแต่อาจจะมีอาจจะเป็นในส่วนของ ร้านร้านข้าวร้านอาหารทั่วไปเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่าที่ไม่ได้มีการจำหน่ายสุราร้านน้ำชาอะไรเงี้ยก็ก็อันนั้นก็ก็โอเพน ครับ ไม่ไม่ไม่ได้จำกัดครับผมในช่วงของเวลาเปิดปิด
อืม ค่ะ ก็คือเวลาเปิดปิดเนี่ย การกระทำความผิดหรือว่าการดูแลก็จะเป็นในส่วนของอีกส่วนหนึ่ง เรื่องของการดูแลเรื่องของเวลา
ใช่
แต่เรื่องของการพนันฟุตบอลก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะ
อ่า
ครับ
ต้องดูแลตรวจตราเข้มข้นมากขึ้น
จริงๆแล้วแยกแยกส่วนใช่ครับแยกส่วนกัน
ทีนี้ถ้ากรณีมีการจับกุมล่ะคะสารวัตรคะ
ครับ
การสืบสวนขยายผลดำเนินคดีร่วมกับผู้กระทำความผิดเนี่ยจะเป็นยังไงคะ แล้วความผิดจะได้รับยังไงบ้าง แยก แยกไปเลยก็ได้ค่ะว่าในกรณีผู้จัดผู้เล่นหรือว่าผู้ชักชวน
อ่าก็ อ่าครับก็ผู้จัดผู้เล่นก็ถือว่าอยู่ในอัตราโทษเดียวกันเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีความผิดเท่ากันในกรณีของการมีการจับกุมนะครับก็จะมีอัตราโทษอ่าตั้งแต่สองปี
อืม
จำคุกไม่เกินสองปีนะครับปรับไม่เกิน สองพัน หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับในส่วนนี้ก็
ค่ะ
เด็กๆเยาวชนหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกจับข้อหาเนี่ย อาจจะดูไม่รุนแรงอาจจะบางคนอาจจะมองว่าเหมือนไปเสียค่าปรับ ไม่แต่ไม่สวมหมวกกันน็อกอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับก็คือการดำเนินคดีใน
ค่ะ อา ค่ะ
ข้อหาพรบการพนันเนี่ยก็ต้องมีประวัติอาชญากรรมตามมานะครับ
อืม
ก็จะมีบันทึกติดตัวไปตลอด
อื
ครับ
นะครับไม่ว่าจะไปสมัครงานต่อไปโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยต่อไปเนี่ย
ม อืม
จะมีการไปสมัครงานไม่ว่าจะเป็น ทางภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตามนะครับก็จะมีการตรวจสอบประวัติหมดนะครับซึ่งบริษัทเอกชนส่วนใหญ่ก็จะส่งมาตรวจสอบที่ภูมิลำเนาที่ตนเองพักอาศัยอยู่นะครับก็จะส่งมาที่สภ.อย่างเช่นถ้าที่อยู่ในหาดใหญ่ก็จะส่งมาที่สภ.หาดใหญ่เพื่อตรวจสอบประวัตินะครับถ้าปรากฏว่ามีประวัติแล้วถ้าปรากฏมีประวัติอาชญากรรมแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่รับเข้าทำงานแทบทั้งสิ้นนะครับก็จะมีผลติดตัวตลอดเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่
ครับ
ส่งผลถึงอนาคตนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็การสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยถึงผู้จัดให้มีการเล่นเนี่ยก็จะ อาจจะมีผู้อยู่เบื้องหลังในการจัดให้มีการเล่นอะไรเนี้ยครับก็จะถูกขยายผลนะครับแล้วก็จับกุมดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับหนักไปกว่านั้นเนี่ยก็เจ้ามือนะครับหรือเจ้าของเว็บรายใหญ่ๆที่มีอัตราวงเงินในการกระทำความผิดนะครับประมาณเกินห้าล้านขึ้นไปเนี่ยก็จะโดนดำเนินคดีตามพรบฟอกเงินนะครับอย่างที่นำเรียนให้ทราบไปข้างต้นเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ ก็คือว่าการ ท อ่า คน คนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันอะไรต่าง ๆ เนี่ย ราวกับว่าเขาก่ออาชญากรรมเลยเหรอครับ
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับในทางในทางทฤษฎีนะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่า สิ่งที่อยากให้ตระหนักก็คือว่าจะมีประวัติอาชญากรรมติดตัวประวัติอาชญากรรมนี้ก็คือว่า จะมีบันทึกอยู่ในข้อมูล ของเรานะครับในในทะเบียนประวัติอาชญากรรมไม่ว่าเราจะเป็นคดีลักเล็กขโมยน้อยลักของเล็กๆน้อยๆหรืออะไรเงี้ยถ้ามีการพิมพ์มือนะครับในการที่เราโดนจับกุมดำเนินคดีเนี่ยเราต้องพิมพ์มือถูกต้องไหมครับพิมพ์มือนี่คือยก่เว้นว่ายกเว้นว่าจะเป็นข้อหาเล็กๆน้อยๆอย่างพวกหมวกกันน็อกไม่เสียค่าปรับอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ ใช อ
ครับ
นะครับนี่เป็
ืม
อืม
นข้อหาเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพรบการพนันเนี่ยก็คือเข้าข่ายอยู่ในพรบที่มีโทษทางอาญาก็ถูกพิมพ์มือก็จะมีประวัติอาชญากรรมติดตัวหมดทุกคน
อืม
ครับ
อืม อันนี้เสียอนาคตเลยนะ
อ่าก็จะติดตัวตลอดเลยครับ ในส่วนนี้ประชาชนบางท่านอาจจะยังยังไม่ทราบ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็จะกลายเป็นประวัติติดตัวไปเลย
อืม
ถ้าเกิดอนาคตอยากจะรับราชการ
อ่าก็คีย์คอมขึ้นมาก็ขึ้นชื่อก็รู้เลยครับว่าเคยทำความกระทำความผิดอะไรมา
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้อย่าง อย่างที่ท่านสารวัตรบอกเมื่อสักครู่ว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับการเป็นอา เอ่อ คดีเกี่ยวกับอาชญากรรม ถ้าถามถึงเรื่องของการพนันทายผลฟุตบอลเนี่ย
อ่า
มันจะเกี่ยวเนื่องไปถึงการก่อให้เกิดอาชญากรรมประเภทอื่นๆยังไงบ้างคะ
ก็แน่นอนครับปฏิเสธไม่ได้นะครับก็ส่งผลแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการพนันนั้นเนี่ยก็ ต้องยกคำกล่าวที่ว่าไม่เคยมีใครรวยจากการพนันนะครับ
ถูกค่ะ
ครับ
มาไวไปไวนะครับรวยชั่วคราวแต่อาจจะจนชั่วโคตรอันนี้เป็นเรื่องจริง
โอ้
นะครับ
จริง
ครับ
เอ่อนั้น
ค่ะ
การพนันเล็กๆน้อยๆเนี่ยย่อมนำไปสู่ วงเงินที่มันกว้างขึ้นมากขึ้นนะครับเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยอาชญากรรมก็ต้องตามมานะครับ
อืม
ยิ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดปลายๆที่เราเริ่มจะซาๆนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า เศรษฐกิจของเราเนี่ยก็ยังไม่กลับมาฟื้นตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
นะครับอาจจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เป็นช่วงโควิดหลังโควิดด้วยนะครับแล้วก็ การลักลอบการเล่นการลักเล็กขโมยน้อยเนี่ย มีอัตราเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมีอัตราเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับการลักเล็กขโมยน้อยอะไรต่างๆนะครับยิ่งถ้าเจอภัยจากการพนันซ้ำเข้าไปอีกเนี่ย ก็จะเป็นมูลเหตุจูงใจให้ก่อเหตุอาชญากรรมลักวิ่งชิงปล้นลักวิ่งชิงปล้นต่างๆนะครับตามมาได้ง่าย นะครับ
ค่ะก็อย่างที่
ครับ
อ่า
สารวัตรบอกก็คืออาชญากรรมที่จะต่อเนื่องมาแบบเวลาได้เงินน้อยไงต้องไปวิ่งราว
ตอนนี้เชื่อมโยงกันโดยชัดเจนเลยครับไม่ต้องอธิบายมาก
ครับ
ครับผม
อืมทีนี้อยากจะให้ท่านสารวัตรได้ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะได้ช่วยกันดูแลบุตรหลานเพื่อจะไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของทาสการพนันหรือว่าถูกมอมเมาจากการพนันฟุตบอลในทุกรูปแบบในช่วงนี้ค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกครับว่าไม่มีใครรวยเพราะการพนันนะครับก็รวยชั่วคราวจนชั่วโคตรนะครับสิ่งนี้คือวลีที่อยู่คู่สังคมเรามานานนะครับถ้าสมัยก่อนเนี่ยมีโซเชียลเนี่ยวลีเหล่านี้ก็คงจะเป็นคอนเทนต์ตัว
ค่ะ
top ๆเลยนะฮะ
ใช่
ในสมัยก่อนเนี่ยเป็นคอนเทนต์ตัว top เลยก็อาจจะที่เขาเรียกว่ามีมนะครับหรือคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มาก่อนกาลเลยด้วยซ้ำนะครับ
อืม
วลีต่างๆเหล่านี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่คำพูดเหล่านี้จะอยู่คู่สังคมเรามานานขนาดนี้นะครับถ้าไม่เป็นเรื่องจริงนะครับคิดคิดง่ายๆเลยก็อย่าถลำตัวเข้าไปเด็ดขาดนะครับไม่ต่างอะไรกับยาเสพติดนะครับเผลอๆอาจจะมากกว่ายาเสพติดแล้วก็สูญเสียมากกว่ายาเสพติดซะด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็ เอาเรื่องทายผลฟุตบอลโลกเป็นหลักนะครับช่องทางที่จะเข้าถึงตอนนี้เข้าถึงได้ง่ายมากนะครับอย่างที่ได้มีการนำเรียนไปในตอนต้นนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเพราะว่า พ่อแม่ทุกคนก็ไม่ได้อยู่กับลูกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในเรื่องของเยาวชนของเราทุกวันนี้เนี่ยเพราะวันนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือ
อืม
สถาบันครอบครัวเนี่ย ทำได้ดีที่สุดก็คือการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับลูกนะครับ <coughs> ก็
ค่ะ
ในทางตรงข้ามนะครับก็ ไม่เป็นตัวอย่างไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกนะครับในการ
อืม
สร้างจิตสำนึกนะครับ
ค่ะ
จิตสำนึกเนี่ยต้องสร้างแต่เด็กๆนะครับ ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนะครับเราต้องคอยสั่งสอนคอยตักเตือนยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าผลของการพนันเนี่ยมันไม่ดียังไงนะครับ คนที่สร้างความวิบัติแก่ชีวิตตนเองครอบครัวตนเองเนี่ยที่เกิดจากการพนันเนี่ยก็ไม่เห็นเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอย่าละเลยนะครับอย่าละเลยแล้วก็ เราอย่ามองข้ามในเรื่องของการเข้าสู่การพนันเล็กๆน้อยๆนะครับของเด็กๆนะครับเช่นอาจจะมีการพนันกับเพื่อนหรือคนรู้จักคนข้างบ้านนะครับอะไร
อืม
ครับ
สิ่งเหล่านี้ เราอาจจะไม่เห็นความสำคัญนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือรากฐานสู่หายนะ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
วัยเยาวชนเนี่ยความคิดความอ่านเขายังการตัดสินใจเขายังน้อยนะครับแล้วก็ยังไม่เป็นผู้ใหญ่พอนะครับอาจจะถลำลึกได้ง่ายไม่เหมือนกับเราเราเนี่ยอาจจะมีการยับยั้งชั่งใจได้บ้างนะครับแต่เด็กๆ
ค่ะ
ครับ
เขาถลำลึกได้ง่ายมากนะครับ
ค่ะสุดท้ายเลยค่ะสารวัตรค่ะ
ยิ่งเข้าเว็บเข้าอะไรได้ง่ายทุกวันนี้ครับผม
สุดท้ายเลยอยากให้สารวัตรได้ฝากช่องทางค่ะสำหรับการแจ้งเบาะแสรวมไปถึงการคุ้มครองผู้ที่จะแจ้งเบาะแสว่าเขาจะมีความปลอดภัยหลังจากแจ้งเบาะแสไปแล้วค่ะ
อ๋อครับก็ตรงนี้ช่องทางที่หลักๆง่ายๆเลยนะครับก็หนึ่งเก้าหนึ่งของเราก็ยังใช้ได้ตลอดนะครับ แล้วก็ช่องทางของกองบัญชาการสอทนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับตรงนี้ก็โทรเข้ามาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อืม ทีนี้ให้ความมั่นใจสำหรับผู้แจ้งเบาะแสหน่อยค่ะว่าเราจะมีความปลอดภัยหลังจากแจ้งเบาะแสไม่มีการเปิดเผยข้อมูล
อ๋อ ครับตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยการแจ้งทางช่องทางต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยเฉพาะหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ผู้แจ้งเนี่ยประสงค์จะให้เปิดเผย เบอร์โทรศัพท์หรือชื่อของตนเองเนี่ย ล้วนไปล้วนเป็นไปตามประสงค์ของผู้แจ้งนะครับกรณีที่เราแจ้งเบาะแสไปแล้วเราต้องการที่จะปกปิดนามเนี่ยเราก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับก็จะไม่มีการเปิดเผยใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
อืม
ก็ตรงนี้รับประกันได้เลยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสารวัตรค่ะ
ครับ
วันนี้ที่มาให้ข้อมูลนะคะ แล้วก็รวมถึงการเฝ้าระวังการพนันออนไลน์ของสภ.หาดใหญ่ค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ